ชมกันต่อ ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆ เข้าที่เข้าทาง โอ้ รถขนอุปกรณ์ลิเกกล้วยหอมมีสามคันครับ อีกคันแรกจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เสร็จหมดแล้ว คันที่ 2 ก็จะเป็นพวกโครงเหล็กนี่ต่างๆ นะครับ แล้วก็คันที่ 3 จะเป็นเครื่องเสียงอย่างเดียวเลยนะ ตู้ลำโพงเครื่องเสียง แบ่งไปสามคัน ส่วนเครื่องปั่นไฟก็จะเป็นต่างหากนะครับ แต่ว่าเขาจะจ้างของใครมานะ สามคันก็หากินได้แล้ว แบ่งแยกไปเลยนะครับ ครับ บรรยากาศการรื้อเก็บ คอนวอยทุกคนทำงาน การเสน่ห์แบบหนึ่ง ទេ មិនចេញក្លុងទេ វានៅខាងលិច <laughs> ក្លុងอยู่ខាងលិច แต่นี่อยู่ខាងកើតไม่เห็นหรอก បាទ ថ្ងៃនេះទៅស៊ីខត បាទ ចុះរត់ទៅថាត្រឡប់អាទីថ្មីចេះ ប្រចាំការនេះ ត្រឡប់តាមជួន តាម โชเฟอร์นะ กระโดดไหม โชเฟอร์ <laughs> โอ้ เปลี่ยนทั้งโชเฟอร์ เปลี่ยนทั้งคันรถเลย โอ้ย งั้นเลย โอ้ បាទ ហៅថាโชเฟอร์ថ្មី តែពីថ្ងៃនោះ ប្ដូរបាននេះ ក៏យ៉ាងការស្ងាត់ទេ ទៅបនថ្មីតเลย ឬទៅสำนักงานទៅ អូ ไม่ต้องเข้า อ๋อ ไม่ต้องเข้าสำนักงาน ไปไม่ยาวเลย ยกเว้นแต่បើថ្ងៃណាឈប់ក៏សុំទៅสำนักงาน อ๋อ อ๋อ นี่เลื่อนขั้น ចុះค่าแรงเท่ากัน หรือน้อง อ๋อ บอเพลงใช่ อ๋อ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะ บอไปเจริญ ไปเจริญใช่ไหม เจริญเรื่อยๆ ใช่ไหม มันความปลอดภัยมาในวัน อ๋อ มันต้องมาเช็คสภาพนี่เลยนะ ความพร้อม ความอะไร อ๋อ อยากตีตะกอนคอนวอย เอางี้ เอางี้
ไม่ก็งง
คอนวอยกี่ประมาณเนี่ยต้องเลยนะ เนี่ยเลย ចុះเดวตู้ลำโพงเครื่องเสียง អានោះคอนวอยគេต่างหากចុះ ឬយ៉ាងណា អានោះប្រមាណនេះคอนวอย ประจำចុះ អានោះស្អីគេហៅทศพลซาวด์เลย នៅស្រុកណា តំបន់
ស្វាយព្រៃ
ស្វាយជីក หนองปรือឬយ៉ាងណា
បាទ หนองปรือ
ស្វាយជីក อ๋อ ក៏ដែលបើซาวด์គេចាំទៅបើមួយយ៉ាងឬយ៉ាងណា
បាទ ซาวด์ดีเอ้ย
อ๋อ คือเขาจะมีหน้าที่คุมตรงนี้อย่างเดียวเลย โอ้โห คือเก่งอย่างนั้น โอ้ แต่ยอมรับว่าเครื่องนี้เบสแบบทวนเลย เบลียเบอร์เพลงแดนๆ เนี่ยนะ โอ้ คือจากที่ยังไม่เปิดนึกว่า อี ลำโพงแค่ไหน พอลือไปแล้ว โอ้ พอบอกคือถ้าเต้ เพื่อนน้ำแบบแผ่นดินไหวเลยนะ ตอนยังไม่เปิดก็ดูถูกเขาไป แค่ประมูลสนมเรียกเขาประมูล พอตะเบอร์คือจะไม่เห็น โอ้ เบสยังน่านับจะน้อยแล้ว ยิ่งช่วงลองเสียงมากี่เบอร์อะ แสดงกัน โอ้ สุดนับ ไอ้คน បាទ នោះអាคนเปิดไม่เป็น នោះអាช่วงพูดอะ ต่อเสร็จปุ๊บกำลังจะเปิดนู่นหานู่น ของแท้เลย โอ้ เบสนับ โอ้ อันนั้นก็หน้าที่เขาเลยเนาะ มันดี มันปูนนั่น ตอนจะคุมตลอดนะ បាទ เอางี้จะเริ่มเทยเนี่ย มันឆ្នាំ
នេះបាទ เพิ่งแต่ជួលបានទៅ 10 ឆ្នាំទេ អូ គេនៅវ៉ាន់យូរហើយ
ចានោះរ៉ានៅមួយនេះទេ
នេះគេនៅ
នៅមួយស្រុកណា ឧព្រា ត្បូន ត្បូនណា ហ៎ เจอនោះ គុនឆៃ អូ បាទ បាទ
ផ្លូវឆ្ងាយយ៉ាងកម្រិតផ្លូវយកต้องเออ มัดពីយ៉ាងផ្លូវប៊ីប៊ីទៅគេលើ
มันอยู่ที่ระยะทางนะ แต่ถ้าឆ្ងាយខ្លាំងក៏ต้องทำเวลานะ
ทำเวลาคือเลิก
เนาะ ไปเพิ่มเติม
ระยะเรา
นี่อย่างสมัยរួចប្រហែលម៉ោង ตอนព្រឹកមក ตอนสมัยมาถ่ายវាថ្ងៃត្រង់រួចមកឡំ 4 โมงครึ่งរួចទៅបាត់ 4 โมงរួចហើយ មុនទៀតលឿនចំណាប់ អូ លឿនចំណាប់เลยเนาะ យកម្សិលមិញមកលឿនហ្មង ทุกทีแล้ว គេពេទ្យហើយឃើញតាំងនៅនេះ ទៅ 4 โมងរួចទៅបាត់ យគេផឹកមួយថ្ងៃនេះ កម្លាំងធំ បើការសថ្ងៃវាសូ លើមកបន្ទឿននេះ បើការได้พักเลย បាទ តែល្ខោនខ្លះវាសូហ្មងនេះ ខ្លះការសថ្ងៃនេះ តែលឿន ทำงานทุกวันมันเร็วไม่ได้นะ มันโซ បើថាបានឈប់នេះវាមិនសូ វាលឿន ទីមានលីកេមកថាមើលហើយ ค่าตัวมาប្រហែលដុំនេះ អារង្វាន់នេះ អូ កចាស់មានរង្វាន់ ถ้าอย่างค่าตัวទៀត ค่าตัวไม่กี่บาทหรอก แต่รางวัลไม่อั้นเลย ค่าบ้านเกิดเพื่อนเลย ก็อย่างพี่ตัวเองมาเพื่อนเลยเนาะ สภาพตัวเองเลย นี่ แต่ว่าพอแต่ลิเกចង់ចេញការយ มันทำให้รางวัลออนไลน์ទៀត នៅប្រទេសណាក៏ទៅបានវា ออนไลน์ ជាចំណាប់ ហើយជួងចេះ ជួងទេសកាលងาน ប្រហែលតាំងព្រឹក មកគេភ្លេងអត់យ៉ាវបន្តិច តែអានេះมันกำลังเทศกาลงาน គេប្រគុណ គេចេះ គេភាសា ยาวเลย បាទ จะเป็นงานด่วน เช่นวันขโมยจะชอบแก้บนเลย ตามชอบลิเกចូលเลย ก็คือรื้อมันยังไงก็ได้เนาะ แต่ตั้งมันต้องตรงไหนก็ตรงนั้นเนาะ คือเพื่อนมัน นู่นไง ไม่ใช่เราตั้งใกล้ในโนตราหรือเปล่า มันยังไงก็อย่างนั้น แต่รื้อมันไม่เกี่ยว รื้อก็โจรหรือโจรมาอย่าง แถมตอนรื้ออากาศมันคนละแบบเนาะ ที่ตอนรื้อนี่ ตั้งตอนไง ว่าอากาศโคลย โอ้โห ซักนี่นะ ขนมหวานมานี่ จับเด็กกระเดาอย่างเงี้ย ที่มาถ่ายคอนเทนต์นี่ กล้วยหอม FC គេច្រើន ถ่ายจะមនុស្សមើលច្រើន តាម YouTube เดี๋ยวพัฒนาการไปเรื่อย นี่แต่บางคลิปนี่ครั้งแรกเนี่ย ตอนช่วงรื้อ ส่วนมากมันเตือนเลย นำมาถ่ายกี่รู้จะบันอยู่ นี่ถ่ายไว้อยู่ แกวันคอนเทนต์เลยนี่ กำลังรื้อนะ โอ้ โนว่าเครื่องសំឡេងทศพลซาวด์นี่รถสีพวยเลย ประจำการน้องกล้วยหอมเลย เคยว่าแจ้งการเพลงไม่มีประจำอยู่แล้วเนาะ โอ้ โน สีพวยจะนา ว่าบริหารเพลงอาจจะตกคลายคลาย មានខ្លះ មានខ្លះ นี่ประจำเลยอะ งานด่วนไงก็ได้ เขาประจำเลยนะ โอ้ สบายเขาเลย แต่ทุกอย่างครบในคันเดียวเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาหลายคัน แต่มุ้ยทุกคนหมดเลย มันจะได้ออกแบบหมู่มันเชียร์กันเนาะ รถมาคันดะบางทุกอย่างเลย ทั้งตู้ลำโพง ทั้งเครื่องเพลง ทั้งอุปกรณ์ เคยបានមកជាអស់នោះ ไม่บากคุยกันเรียน จบทีเดียวในคันเดียวไปเลย ตอนត្រេះមានលីកេណាការច្រើនមក กล้วยหอม ตอนត្រេះ <laughs> លីកេផ្សេងមានខ្លះ មានខ្លះ តែกล้วยหอมรู้แต่ไงว่าง <laughs> หาแต่วันว่างไม่มี เต็มตลอด เคยประกาศยังไม่ทันปีจะหนึ่งแล้วเซ็นสัญญา จะเวลาช่วงโควิดเนี่ยลำบาก เจ้าภาพเซ็นสัญญาแล้ว 2-3 ឆ្នាំ លេងមកប៉ះโควิด สั่งยกเลิกหมด โอ้ ยับจังครับช่วงนู้น อาชีพนี้แต่ยับช่วงโควิด អាណាខ្លះរត់ចេញទៅហើយ មិនអោយតាំងទៀត បញ្ហានោះទៀត អូ ឧបសគ្គร้อยแปดสมัยโควิด บางครั้งกำลังจะมีงานแล้ว บอกสั่งยกเลิกทีหลังเนี่ย โอ้ ยับจังครับ ประมาณจะหัดตะเกิน คือการรื้อเก็บเวทีของโรงลิเกกล้วยหอมนะครับ ผมเพิ่งได้ถ่ายครั้งแรกนะครับ ตอนช่วงเก็บ เนี่ย คอนวอยเขาจะรู้นะครับว่าไหนเก็บใส่ก่อนหลังครับ จะทำให้ไม่เสียเวลาด้วย